สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ก็คืออีกงานหนึ่งนะครับ มาต่อที่หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์นะครับ ขึ้นมะม่วงนะครับ อันนี้ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับวิ่งอยู่นะครับ ไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปออกแล้วครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาจะถึงเชียงยืนนะครับผม เพราะเราวิ่งเส้น หนองกรุงศรีมาเชียงยืนนะครับ นี่นะครับไฟแดงเชียงยืนนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจะถึง บายพาสขอนแก่นนะครับ ออกจากเชียงยืนมาวิ่งมาบายพาสขอนแก่นนะครับ ข้างหน้าเรานี่นะครับ เราต้องออกซ้ายตามป้ายนครราชสีมานะครับ ตามป้ายโคราชเนาะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเพื่อจะตามป้ายนครราชสีมานะครับ เพื่อจะไปวิ่งเส้นมิตรภาพนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันนะครับ บี สิบ นะครับ แม่น
สบายครับ
เต็มถังครับ
ครับผม
นี่นะครับตอนนี้จอดเติมอยู่ที่ ขอนแก่นนะครับ บี สิบ เต็มถังนะครับ เอาเต็มเต็มเด้อ
มันเป็นไงไอ้
ฮะ
มันเป็นยังไงครับผม
เป็นไง
น้ำมันตัวเนี้ย
ใส่ดีอยู่เลย
ดีกว่าบียี่สิบบ่
ดีกว่าหลาย นี่ครับผมเวลาเติมน้ำมันเสร็จนะครับก็ต้องมาล้างมือนะครับ ว่าเราไปจับ โน่นจับนี่มานะครับ ก่อนขึ้นรถนะครับ นี่นะครับใส่มาไม่เยอะนะครับวันนี้ ตอนนี้เราก็จะวนลงสะพานนะครับ เพื่อข้ามทางรถไฟนะครับ ข้ามทางรถไฟไปวิ่งถนนมิตรภาพยาวเลยนะครับ ถนนมิตรภาพบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ศรีดาบ้านวัด ตลาดแค โน่นแหละครับโนนสูงโคราช ปักธงชัยวังน้ำเขียว แล้วก็กบินบุรีนะครับ ยาวเลยครับผมแล้วก็วิ่งเส้นสามสามหนึ่งนะครับยาวนะครับ เส้นสามสามหนึ่งที่จะไประยองไปสัตหีบนะครับ ไปเลยครับพี่น้องยาวไปยาวไป เมืองพลเมืองพล เมืองพลขอนแก่นนะครับตอนนี้ นี่นะครับตอนนี้ถึงแยกบ้านวัดนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปโนนแดงประทายนะครับ ที่เราจะตรงไปนะครับตามป้ายนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงโคราชนะครับผม ถ้าเราจะออกไปสระบุรีคือเราต้องออกซ้ายนะครับออกซ้ายแล้วก็ชิดขวานะครับเพื่อขึ้นสะพานนะครับ วนลงไปถนนมิตรภาพนะครับ ตอนนี้เรามาถึงปักธงชัยนะครับผม แยกนี้คือแยกถนนเส้นสองสี่นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปทางบุรีรัมย์นะครับ ที่จะวิ่งบุรีรัมย์วิ่งสุรินทร์วิ่งศรีสะเกษวิ่งอุบลได้นะครับเส้นนี้นะครับอันนี้คือแยกปักธงชัยถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปอำเภอสี่คิ้วนะครับไปออกมิตรภาพนะครับ ถนนเส้นนี้เรียกถนนสองสี่นะครับผมถนนเส้นนี้ สวัสดีนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมา พาลงเขานะครับเขาเขาปักนะครับผมสอนวิธีการลงเขานะครับรถหนักนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาปักนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาปัก เขาปักตอนนี้คือทำทางเสร็จแล้วนะครับ ภาพทำไมเบลอเอ่ย เขาปักตอนนี้ทำทางเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมลงเกียร์สองนะครับรถหนักนะครับ ลงเกียร์สองนะครับค่อยๆลงนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้รอบฟาดขึ้นที่ สามพัน นะครับ แล้วก็ค่อยๆแตะเบรกลงนะครับไม่ใช่ว่าเบรกค้างนะครับรอบที่ สามพัน นะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนลงไปลงที่เกียร์สามนะครับแล้วก็ค่อยแตะเบรกนะครับ แตะเบรกนี่ก็คือ เราอย่าแตะเบรกลากยาวนะครับ อย่าอย่าอย่าเหยียบแช่นะครับ ตอนนี้ประมาณหกสิบนะครับรถวิ่งอยู่ประมาณหกสิบ เหยียบ แล้วก็ปล่อย พอรถเริ่มไหลหน่อยแล้วก็เหยียบปึ๊บเหยียบเบรก ประมาณสักสามวิแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ค่อยเหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เหยียบ แล้วก็ปล่อย อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเหยียบแช่เมื่อไหร่ก็คือ เบรกร้อนนี่เบรกจะไม่อยู่นะครับ ที่เขาบอกว่าเบรกแตกเบรกแตกนี่นะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อย นี่นะครับดูไมล์นะครับดูไมล์ดูรอบเครื่องนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับ ตอนนี้ผมลงอยู่หกสิบนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาปักเขาทำทางเสร็จแล้วนะครับทางดีนะครับ เห็นว่าทางดีปล่อยลงเร็วไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเวลาอันนี้เบรกไม่อยู่นะครับเบรกร้อนแล้วเบรกไม่อยู่นะครับ นี่ครับเราก็ต้องค่อยๆ ลงไปเรื่อยๆนะครับประมาณนักหกสิบ เหยียบแล้วปล่อยเหยียบแล้วปล่อยนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อย เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆคานลงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสักหกสิบนะครับ นี่ครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อย เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับ ค่อยๆลงไปนะครับ โอ้ผู้ขาขอผ่านทางหน่อยเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย นี่ครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับประคองลงไปนะครับ อันนี้ไม่หนักมากนะครับผมก็เลยลงเร็วได้นะครับ ลงประมาณหกสิบได้ถ้าหนักจริงๆก็ต้องลงเกียร์สองนะครับ ตอนนี้ผมใช้เกียร์สามนะครับลงนะครับ นี่ครับสิบล้อกำลังคานลงนะครับ นี่ครับ เหยียบแล้วก็ปล่อย เหยียบแล้วก็ปล่อยนะครับเพื่อให้ จานเบรกเรามันไม่ร้อนนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เหยียบ แล้วก็ปล่อยนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับอย่าปิดแอร์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแอร์นี่แหละเป็นตัวดึงเครื่องนะครับให้รถเรา ดึงไว้นะครับ เปิดแอร์ให้มันฉ่ำๆไปเลยเปิดน้ำยาเยอะๆนะครับ เพื่อให้มันดึงเครื่องนะครับ นี่ครับ เหยียบแล้วก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ใครจะลงเร็วก็ช่างเขานะครับเราลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเวลารถเยอะๆนี้ก็ต้องลงเกียร์ต่ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหลไปแล้ว มันจะไป มันจะไม่มีจังหวะเหยียบนะครับ เราจะไปใช้เบรกเยอะเกินไปเบรกแข็ง พอร้อนแล้วเบรกมันจะแข็งแล้วก็จะหายนะครับ นี่ครับนี่คือลงเสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนเกียร์นะครับใส่เกียร์สี่ ปล่อยไหลลงไปเลย นี่ปล่อยไหลลงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือลงเสร็จแล้วนะครับ เขาปักนะครับ ให้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเป็นรถหนักใส่มาเยอะใส่มาสี่ตันกว่าอย่างเงี้ย ค่อยๆลง ใส่เกียร์สองค่อยๆคลานลงมา ถ้ารถมันเยอะจริงๆก็ต้องใส่เกียร์หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเหยียบแล้วก็ปล่อย ค่อยๆเหยียบแล้วก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่าไปแบบ อย่าไปลาเบรกไว้นะครับ เหยียบปุ๊บแล้วก็ปล่อย เหยียบปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลย เพราะว่าถ้าลาเบรกไว้มัน อ่า มันจะร้อนเกิดความร้อนสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จานเบรกจะแดงแจ๋เลยนะครับ แล้วก็เบรกก็จะหาย เบรกก็จะไม่อยู่ น้ำมันเบรกก็จะเดือดนะครับ เพราะว่ามันร้อนเต็มที่นะครับ ถ้ามันร้อนแล้ว ถ้าเราลงมาแล้วไม่ไม่ต้องจอดพักนะครับ ค่อยๆ ประคองรถนะครับ ถ้ามันไม่อยู่นะครับ ถ้าเราลงมาเสร็จแล้วมันร้อนจัดแล้ว เราก็ค่อยๆประคองรถวิ่งวิ่งให้มันผ่านลมไปเรื่อยๆ จะเย็นกว่าเราจอดนะครับ มันจะเย็นกว่าเราจอด นี่ครับ วันนี้ผมใส่มาไม่เยอะนะครับ ใส่มาร้อยกว่าตะกร้านะครับ ร้อยอ่าสิบห้าตะกร้านะครับ มันไม่เยอะเนาะ ถ้าใส่มาเยอะจริงๆ ผมก็ต้องลงเกียร์สองนะครับ นี่นะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ รถเปล่ารถหนัก ใช้เหมือนกันนะครับ ใช้เกียร์นะครับลง ไม่ใช่ว่า ใช้แต่เบรกลงนะครับ ใช้เบรกให้น้อยที่สุดนะครับ เวลาไปเขาขึ้นเขา เวลา จะลงเขา รถเปล่าก็เหมือนกันนะครับ ใช้เกียร์ช่วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้แต่เบรกนะครับ แป๊บเดียวครับ เบรกร้อนได้เหมือนกันนะครับ รถเปล่าลงเขาชันๆ ตอนนี้เราลงเขาปักมาแล้ว สวัสดีครับผม
ตรวจสอบการเดินทางมาเนี่ยเราประมาณ
ครับผม ด่านตรวจโควิดนะครับ ตรวจเพื่อจะวัดไข้แล้วก็อ่าไอ้นี่นะครับ กรอกประวัตินะครับ
สวัสดีครับ
เดินทางไปไหนมานะครับ
<laughs> เดี๋ยวหน้ากากก่อน
รบรบกวนนะพี่นะลง
ครับผม
ซักประวัติก่อนลงบันทึกก่อนไปไหนมาไหนครับพี่นะรบกวน
อ๋อครับผม
อันนี้ก็คือจะ <laughs> ไอ้นี่นะครับประวัตินะครับ ก็บอกให้มาลงประวัตินะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ <laughs> ครับผม นี่นะครับต่อต้านโรคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง แยกกระบินนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าตรงไป พนมสารคามนะครับผม ไปฝั่งโน้นนะครับ ฝั่ง แปลงยาวฝั่งโน้นนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปปราจีนนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปสระแก้วนะครับผมแยกนี้ โน่นครับมุ่งหน้าสู่ชลบุรีนะครับ ตามป้ายชลบุรีเลยนะครับผม ยาวไปยาวไป นี่นะครับ ตามป้ายสัตหีบแปลงยาวนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จอดนอนนะครับ ที่ในปั๊มปตท Morning ครับผม morning ตอนเช้านะครับผม ไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปลงของกันนะครับที่บริษัทนะครับ เพราะว่าจากที่ผมนอนมันก็ไม่ไกลนะครับ ไป ประมาณทักสิบ กิโลนะครับ จากที่ปั๊มปตทที่ผมนอนนะครับ ไปเลยยาวไปยาวไป เช้านี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชลบุรีครับผม ยาวไปยาวไป นี่แหละครับผมเลยแยกนี้ไปประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ แยกพนัสนิคมนะครับแยกนี้นะครับแยก เรียกกันว่าแยกเนินหินนะครับแยกนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปพนัสนิคมนะครับ แยกเนินหินนะครับเลยนี่ไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าสู่โรงงานนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นะครับ ก็วิ่งเข้าไปประมาณสักห้าหกโลนะครับ อยู่กลางป่าเลยนะครับผม ซี พี Star Land นะครับ โอ้เขาตัดต้นมะม่วงออกนี่หว่าเขาทำเสาใหม่ นี่นะครับมาถึงแล้วครับผมโรงงานนะครับมีรถจอดอยู่นะครับสองคัน มีรถจอดอยู่สองคันนะครับ รถพิโลกแล้วก็รถเมืองเลยนะครับ ก็ลงไล่ๆกันแหละ วันนี้เรามาไม่ได้คิวหนึ่งนะครับ กินข้าวนอนรอก่อน โอเค นี่ครับจอดรอกัน นี่นะครับตอนนี้ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อ